ศิษย์เอกหลวงพ่อจรัญหมดลมหายใจขณะเข้าสมาธิ อาจารย์สอนกรรมฐานสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี กรรมฐานคือ สมถะบวกวิปัสสนาญาณที่ตั้งแห่งการทำงานของจิต สิ่งที่ใช้เป็นอารมณ์ในการเจริญภาวนา หรืออุบาย หรือกลวิธีเหนี่ยวนำให้เกิดสมาธิกำหนดจิตเพื่อให้จิตสงบไม่ฟุ้งซ่านไร้จุดหมาย สมถะคือ ศีลสมาธิ วิปัสสนาญาณคือปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเท่ากับ สมถะ วิปัสสนาญาณ กรรมฐาน การนั่งสมาธิจัดเป็นหนึ่งในกรรมฐาน และเป็นกรรมฐานที่คนนิยมที่สุดคืออานาปานุสติ การดูลมหายใจเข้าออก หลักๆ พระพุทธเจ้าสอนไว้ 40 วิธีตามจริต เราเลือกได้ตามวิธีที่เหมาะกับเรา คุณแม่สุ่มทองยิ่ง หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักในนามแม่ใหญ่นั้น ท่านเกิดในตระกูลผู้ใฝ่ในธรรมะ จึงใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา มีความขยันขันแข็งในอาชีพเกษตรกรรม จนมีฐานะดี เริ่มสนใจการปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุ 38 ปี โดยการติดตามแม่ช้อยและญาติผู้ใหญ่หลายท่าน มาปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อจรัญ สมัยที่ท่านยังอยู่ที่วัดพรหมบุรี จนกระทั่งหลวงพ่อได้รับแต่งตั้งและย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน ก็ติดตามมาปฏิบัติกรรมฐานทุกวันพระมิได้ขาด ซึ่งสมัยนั้นต้องพายเรือมาวัดไกลจากบ้านถึง 8 กิโลเมตร แม่สุ่มทุ่มเทกับการปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจัง มีความเพียรเป็นเลิศ เริ่มปฏิบัติตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 4 ทุกคืน ตอนกลางวันต้องออกไปทำงานกลางทุ่ง ปฏิบัติเช่นนี้ไม่ได้ขาดอยู่นานหลายปี จนสามารถนั่งสมาธิได้ก้าวหน้ากว่าทุกคน เมื่อฝึกสมาธิได้แก่กล้าเข้าฌานสมาบัติได้ สามารถนั่งสมาธิเข้าผลสมาบัติได้นาน 30 ชั่วโมง หลวงพ่อบอกว่าแม่สุ่มมิใช่จะเพิ่งปฏิบัติกรรมฐานในชาตินี้เท่านั้น แต่ได้สร้างสมบารมีมาหลายชาติแล้ว ความเพียรพยายามของแม่สุ่มนับเป็นอุทาหรณ์สำหรับนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเป็นอย่างดียิ่ง กลางวันฉันทำนา กลางคืนทำกรรมฐาน ไม่ได้ดีเดอะไรหรอกนะ นั่งกรรมฐานได้ 35 ชั่วโมง มาฝึกกรรมฐานกับหลวงพ่อ พายเรือทวนน้ำมา ไม่สะดวกสบายอะไร ทำความดีต้องฝืนนะ เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2526 แม่สุ่มได้ป่วย และได้ไปรับการตรวจรักษาจนพบว่าแม่สุ่มเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่าถ้ารักษาอาจจะอยู่ได้ถึง 9 เดือน ถ้าไม่รักษาจะอยู่ได้ไม่เกิน 5 เดือน เห็นว่าถ้ารักษาก็ไม่มีประโยชน์มากนัก หลวงพ่อจรัญท่านจึงบอกให้แม่สุ่มย้ายมาอยู่ที่วัดอัมพวันตลอดไป เพื่อสะดวกในการดูแลรักษาและมอบหน้าที่ให้ช่วยสอนในฝ่ายปฏิบัติกรรมฐาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เนื่องด้วยแม่สุ่มได้ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับงานฝึกอบรมผู้ปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อจรัญอย่างจริงจังจนเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของหลวงพ่อจึงได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าฝ่ายฝึกอบรมกรรมฐานของพวกผู้ใหญ่และได้รับชื่อใหม่ว่าแม่ใหญ่ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน แม่ใหญ่ได้อุทิศชีวิตนี้เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของหลวงพ่อจรัญอย่างจริงจังผู้ที่แม่ใหญ่ห่วงใยที่สุดคือหลวงพ่อจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสบายใจของหลวงพ่อเท่านั้นมีงานที่จะต้องดูแลฝ่ายปฏิบัติกรรมฐานอยู่มากจนแม่ใหญ่ลืมไปว่าหลวงพ่อช่วยต่ออายุมาให้นานเกือบ15 ปีแล้ว ในระยะหลังๆพละกำลังเริ่มลดน้อยถอยลงเรื่อยๆแต่แม่ใหญ่ก็ยังคงพาคณะปฏิบัติธรรม ไปเข้าโบสถ์และขึ้นศาลาทุกวันมิได้ขาดจนกระทั่งเมื่อวันอังคารที่ 27 มกราคม 2541 ซึ่งเป็นวันพระแม่ใหญ่พาคณะกรรมฐานเข้าสมาทานพระกรรมฐานและฟังหลวงพ่อเทศในตอนบ่ายที่หอประชุมภาวนากรศรีทิพาเหมือนทุกๆวันพระซึ่งในวันนั้นหลวงพ่อได้เทศเกี่ยวกับเรื่องปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยและการหมดอายุเหมือนกับจะบอกให้แม่ใหญ่รู้เป็นในๆซึ่งแม่ใหญ่ก็คงทราบความหมายเป็นอย่างดีเมื่อหลวงพ่อเทศจบเวลาประมาณ 18 นาฬิกาแม่ใหญ่รีบเดินกลับห้องพักและทันทีที่ไปถึงห้องพักก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดจำนวนมากท่ามกลางความตกใจของทุกคนที่ช่วยกันดูแลอยู่นั้นแม่ใหญ่เข้าสมาธิแล้วแน่นิ่งไปและสิ้นลมหายใจในเวลาต่อมาสิริรวมอายุได้ 84 ปี 6 เดือน การจากไปของแม่ใหญ่ยังความโศกเศร้าเสียใจแก่บุตรหลานและลูกศิษย์ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อซึ่งเหมือนได้ขาดแขนขวาไปทีเดียวเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดีของแม่ใหญ่จึงเห็นพ้องต้องกันว่าจะนำเงินที่ผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมทำบุญในงานศพของแม่ใหญ่ทั้งหมดจัดตั้งเป็นมูลนิธิเพื่อการฝึกอบรมผู้ปฏิบัติกรรมฐานของแม่ใหญ่และในการนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสุทธิยานมงคลได้เมตตารับเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ